ท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับก็อยู่ในช่วงของเยาวชนต้นแบบครับผมและก็น้องๆจากวง shoulder ก็มารอเรากันอยู่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเดี๋ยวก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับน้องๆกันเลยดีกว่าฮะเริ่มที่น้องคนแรกครับที่น้องอะไรครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธิดาพันธ์บุญกอง อยู่ชั้นป .2/2 ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องเตยค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุวินัยจิตอนงค์อยู่ชั้นป .4/2 ครับ ชื่อเล่นชื่อเป่าครับ
ครับเป่าครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนากรยาแก้วอยู่ชั้นป .5/1 ชื่อเล่นชื่ออุ้มครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมริกาจุนนบ อยู่ชั้นป .6/1 ชื่อเล่นชื่อฝนค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสิทธิชัยทองเปียง ชั้นป .3/3 ชื่อเล่นชื่อโกครับ
ครบนะครับมาฝั่งนี้กันบ้างดีกว่าจิ๋วๆครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุกัญญาคงภูมิผลค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องกันค่ะ
การเดอะสตาร์ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอาริรัตน์ราชขวัญนะคะ อยู่ชั้นป .6/1 ชื่อเล่นชื่อต้อมค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัทวันนานศิลป์ชื่อเล่นชื่อน้องนีน อยู่ชั้นป .6/3 ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนิพรขึ้นกลาง อยู่ชั้นป .ถมศึกษาปีที่ 3 เล่น shoulder synthesizer อยู่ชั้น
ครับเล่น shoulder นะครับ โอเคครับคนต่อไป
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิรนันท์จิตทศอยู่ชั้นป 2/2 ชื่อเล่นชื่อไอซ์ค่ะ
น้องไอซ์ครับมาคนสุดท้าย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกมลนนท์คำศรีอยู่ชั้นป 2/2 ชื่อเล่นชื่อกวางค่ะ
ท่านผู้ชมครับ สังเกตใบหน้าของน้องเขานะฮะ แล้วรู้สึกว่าเหมือนกับดาราคนหนึ่งนะฮะ เหมือนใครครับ เหมือนพี่ตุ๊กกี้นั่นเองอะเราไม่เชื่อครับว่าจะเป็นวิญญาณพี่ตุ๊กกี้มาเข้าสิงน้องเขานะฮะ เดี๋ยวเรามาดูท่าเต้นครับว่าเป็นตุ๊กกี้ของแท้หรือไม่อย่างไรอ่ะพร้อมแล้ว 3 2 1 เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 โอเคโอเคครับโอ้โหสุดยอดมากเลยนะฮะนึกว่าพี่ตุ๊กกี้มาเองเลยนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะเรามาเริ่มกันที่ใครเป็นหัวหน้าวงในนี้ใครเป็นหัวหน้าวงหนูนะฮะน้ำฝนเป็นหัวหน้าวง เป็นยังไงบ้างคะทำไมถึงพวกหนูถึงเรื่องมา เล่นดนตรีกันครับ
ก็ดนตรีนะคะช่วยให้เราเรียนเก่งแล้วก็
ครับ
ช่วยให้เราทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับมิตรภาพในวงด้วยค่ะ
อืมครับผมแล้วแต่ละคนนี้คือแบ่งหน้าที่กันเองเลยหรือเปล่าครับ
ครูเขาก็จะแบ่งให้ตามความเหมาะสมอะค่ะว่าถ้าน้องน้องคนนี้เข้ามาเนี่ยทำอะไรได้ก็จะไปทำหน้าที่นั้นก่อนและถ้าไปรอดก็จะส่งเสริมเขาขึ้นเรื่อยไปค่ะ
ครับผมแล้วสำหรับดนตรีที่เราถนัดกันเนี่ยในวงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นดนตรีประเภทอะไรครับ
ประเภทพวกคีย์บอร์ดอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันเล่นง่ายค่ะ
ครับผม
แล้วเป็นเครื่องเล่นดนตรีสากลอย่างเงี้ยค่ะ มันเล่นง่ายกว่าดนตรีไทยอะค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
แล้วทำไมพี่ว่ามันมีความสามารถพิเศษอื่นๆเนี่ยทำไมน้องไม่ไปเลือกทำอย่างอื่นบ้างครับ
อ๋อเพราะว่ามันต้องดูความสามารถแต่ละคนนะคะอย่างเช่นหนูนะคะ หนูเล่นคีย์บอร์ดไม่ได้เพราะว่าหนูไม่มีพื้นฐานค่ะหนูมีพื้นฐานในการพูดพิธีกรเพราะว่าหนูก็พูดเก่งอยู่แล้วอะค่ะ
ครับ ครับ พูดเก่งมากเลยนะครับอ่ะแล้วน้องเนี่ยฝึกฝนกันมานานแล้วหรือยังครับ
นานแล้วครับ
ฝึกมานานไหมครับ
นานครับ
นานประมาณสักกี่ปี
ก็ ถ้าตั้งแต่เข้าวงเนี่ยทุกคนจะไม่เหมือนกันหรอก
ครับ
ก็น้องตั้งแต่อย่างน้องคนเนี้ยเข้าตั้งแต่อนุบาล
ครับ ครับ
อะไรนะ
อนุบาลหนึ่งครับ
อนุบาลหนึ่ง พอเล่นเสร็จก็ต้องวิ่งไปออกกำลังกาย
ครับ
แล้วคนอื่นเนี่ยอย่างน้อยก็สักประมาณ 3-4 ปีอะค่ะ
ครับผมโอ้สุดยอดมากใครเด็กสุดในวงยกมือ
เด็กสุด
ป.2 ใครป.2 ยกมือครับป.2 โอ้โหสามคนนะฮะสามสาวชิมิชิมิใช่ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวพูดถึงครับว่าใครเป็นคนฝึกสอนให้เราครับผม
ก็ครูตีกับครูแอมค่ะ
ครูตีครูแอมท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตอนนี้ครับเดี๋ยวเราไปคุยกับอาจารย์ตีกันเลยดีกว่าครับกับเบื้องหลังแห่งความสำเร็จของวง Shoulder ครับ ท่านผู้ชมครับและตอนนี้ครับผมก็อยู่กับอาจารย์ตีและอาจารย์แอมนะครับผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของวง Shoulder ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นช่วยแนะนำตัวกันอีกครั้งหนึ่งครับผม
ผมชื่อกฤษณะแตงลินะครับก็คือสอนพละและศึกษาไม่ได้มีหน้าที่สอนตรงนี้โดยตรงครับแต่ด้วยความสามารถก็เลยอยากให้เด็กๆได้รับความรู้ก็เลยมาสอนตรงนี้ครับ
ครับ ครับ ครับครูแอมมาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันชื่อ
ครับ
กนกการแตงฤทธิ์นะคะ
ครับ ครับ
ก็เป็น
สามีภรรยากัน
สามีภรรยากันค่ะ
ก็เป็นผู้ช่วยอีกหนึ่งคนนะฮะกับวง Shoulder ของเรานะครับอาจารย์ติครับผมขอถามนิดนึงครับว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้กับอาจารย์ได้สร้างวงนี้ขึ้นมาครับ
อะไรอะครับก็คือเคยไปเห็นดนตรีที่เขา เด็กๆเล่นๆกันแล้วก็เราดูว่า เด็กๆนี้สามารถที่จะพัฒนาได้มากกว่านี้
ครับ
เราก็เลยเอามาปรับปรุงกับวงของเราเองก็คือโดยการที่ว่าซ้อมหนักแล้วก็ใช้เครื่องมือที่ทันสมัยขึ้น
ครับ ครับ
นะครับบวกกับ โอกาสและเวลาที่ว่าเราช่วงเราฝึกเนี่ยเด็กก็ได้ถึงขนาดนี้นะครับ
ครับ แล้วอาจารย์สอนน้องๆเนี่ยยากไหมครับการเรียนการสอนของเขาครับ
โอ้การสอนเด็กนะครับดนตรีเนี่ยนะครับสอนเด็กเนี่ยยากนะครับนะอะไรที่เป็นเด็กๆเนี่ยสอนยาก
ครับ ครับ
นะครับถ้าเราไม่รู้จุดว่าเขาเนี่ยเราจะให้อะไรเขานะครับเราจะสอนและใช้เทคนิคอะไรเนี่ย
ครับ
นะครับเราก็ต้องใช้ตรงนี้นะครับแต่บางคนถ้าเกิดไม่รู้เนี่ยก็สอนไม่ได้นะครับ
ครับ ครับแล้วอุปสรรคในการทำงานนะครับอาจารย์แอมครับ
มีมากเหมือนกันค่ะ
ครับอาทิเช่น
บางคนเด็กบางคน ดุเขามากๆบางทีก็มี hurt เหมือนกันประมาณนี้ค่ะ
อ๋อครับคือแบบ
<laughs> ก็คือต้องค่อยๆตะล่อมตะล่อมค่ะ
อ๋อครับแล้ว
ค่ะ
ปกติอะครับ
เหมือนกันครับก็คือบางทีผมก็เรียกว่าด่าเลยดีกว่าครับ <laughs> ไม่สุภาพ
ครับ
บ่อยก็คือเด็กบางคนก็เลยบางทีว่าอาจจะออกบ้างหรือว่าอาจจะอยู่ในวงแบบว่า กลัวกล้ากล้ากลัว
ครับ
นะครับก็แต่ว่าผมก็ทำด้วยความรักลูกศิษย์และอยากให้ลูกศิษย์เนี่ย
ครับ
ได้มีความรู้แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตครับผม
สมมติว่าถ้าผู้ใหญ่ชมรายการอยู่ครับครูติอยากจะบอกอะไรกับผู้ใหญ่บ้างครับ
อยากจะบอกว่าการให้โอกาสเด็กนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญเราอย่าเพิ่งดูว่าเขาเป็นเด็ก
ครับ
นะครับแต่เรายังไม่เห็นฝีมือเราอย่าเพิ่งนะว่าคิดว่าเขาเป็นเด็กแล้วเขาทำไม่ได้นะครับต้องดูที่ฝีมือก่อนครับผม
ครับ สุดยอดมากครับเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะฮะกับแรงผลักดันจากครูติและครูแอมนะครับเอาละครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับน้องๆกันต่อเลยครับ สุดท้ายนี้ถ้าผู้ใหญ่นะครับ ดูอยู่เนี่ยอยากจะให้ผู้ใหญ่ช่วยสนับสนุนเราในด้านใดบ้างครับผม
ก็อยากจะให้ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ดูอยู่ทุกท่านน่ะ
ครับ
อยากให้สนับสนุนพวกเราเพราะว่าพวกเราเนี่ยเป็นเด็กๆเป็นอนาคตของชาตินะอยากจะให้ ช่วยเหลือพวกเราบ้าง เพราะว่าพวกเราก็ไม่ค่อยมีใครรู้จักมากเท่าไหร่อะค่ะ ก็เล่นกันอยู่ในโรงเรียนแค่นี้ก็ภูมิใจแล้วค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วฮะเดี๋ยวให้น้องๆฝากข้อคิดกันนิดนึงครับผมฝากข้อคิดถึงน้องๆเพื่อนๆที่ชมอยู่ทางบ้านครับผมว่าให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
ครับ เมื่อเวลาเราใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ ควรจะมาเล่นดนตรีหรือหาอะไรที่คลายเครียด ผ่อนคลายความเครียดให้นะครับ และจะทำให้เรามีความสุขและสนุกครับ
ครับผมวันนี้ทางรายการซีคิดนะครับในช่วงของเยาวชนต้นแบบนะครับต้องขอขอบคุณน้องๆจากวง shoulder นะครับเดี๋ยวลืมนะฮะว่าสมมุติว่าท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยชมอยู่สนใจจะ เรียกเราไปแสดงครับติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับ
ติดต่อได้ที่ทางโรงเรียนนะคะ แล้วก็ติดต่อได้ที่ครูตีแควมมีเบอร์ด้วยค่ะ
มีเบอร์ด้วย
เบอร์แควมก็ 0879429790
อีกครั้งครับ
00879429790 ค่ะ
หรือที่เบอร์
0861578019 ค่ะ หรือติดต่อโดยตรงทางโรงเรียนได้ค่ะ โรงเรียนบ้านห้วยกะปิจังหวัดชลบุรีค่ะอำเภอเมืองค่ะ
ครับหากคุณโทรภายใน10 นาทีนี้เราจะแถมตุ๊กกี้โชยหนึ่งครั้งเอ้าตับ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 โอเคครับผมขอบคุณน้องๆมากนะฮะจากวง shoulder นะครับก็จะต้องติดตามกันต่อไปครับว่าในอนาคตน้องๆเขาจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคและขึ้นไปสู่บนเวทีใหญ่ได้หรือไม่ต้องติดตามชมกันนะครับในช่วงหน้าครับเรามีโชว์จากน้องๆด้วยนะฮะในช่วงโชว์พาวนะครับน้องๆพร้อมเลยหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะครับไปพบกับช่วงหน้ากันเลยดีกว่าครับกับช่วงโชว์พาว